สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเสนครับจากบริษัท Combination Group นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองครับวันนี้เราจะมาทำการฉีดโฟมนะครับทุ่นสูบน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับเป็นทุ่นสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับที่เป็นมี diameter นะครับสูง1.50 เมตร กว้าง3.50 เมตรแล้วก็ยาว5.60 เมตรนั่นเองครับทั้งหมด4ทุ่นนะครับก็วันนี้จะฉีดทั้งหมด4ทุ่นจนเต็มนะครับอุปสรรคของวันนี้ก็คืออย่างที่เห็นครับเนี่ยครับ ทางไกลมากครับแล้วทุ่นอยู่ห่างจากฝั่งมากเราต้องขนเคลื่อนย้ายน้ำยาจากข้างบนนี้นะครับบนฝั่งนี้ลงไปตามสะพานนี้เลยครับแล้วอุปสรรคอย่างคือสะพานนะครับเกิดการพังแล้วก็เอียงเราก็ต้องทำการ เสริมทุ่นแล้วก็เสริมสะพานเพื่อให้กลับมาสภาพตรงแล้วก็น้ำยาเราจะเข้าไปได้ไม่ถึงสุดนะครับจะอยู่แค่ตรงนี้เพื่อให้ได้ balance แล้วเราก็เอาน้ำยาลงไปได้ไม่มากด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราลงไปเยอะจะทำให้สะพานเกิดการทรุดและเสียหายนั่นเองครับแล้วก็พังหรือว่าจมไปได้ก็เกิดความเสี่ยงอันตรายต่อ เครื่องมือเราและอุปกรณ์แล้วก็น้ำยาเคมีแล้วคนของเรานั่นเองครับเราต้อง save ความปลอดภัยไว้ส่วนหนึ่งด้วยครับการทำงานตรงนี้ก็คือ การใช้น้ำยาตอนนี้เราก็ต้องทำการเทนะครับทีละถังนะครับแล้วก็ไปใส่ในตัวเครื่องแล้วก็ฉีดโฟมไปเรื่อยๆแล้วก็เทไปใส่เรื่อยๆเพราะฉะนั้น ต้องใช้คนเยอะมากในการเทแล้วก็ทำการงานนี้นะครับทำงานนี้ให้เสร็จลุล่วงแล้วส่วนที่ยากอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทุ่นเกิดการรั่วขนาดใหญ่นั่นเองครับรูขนาดใหญ่มากแล้วอยู่ใต้น้ำด้วยครับจะต้องมีการดำน้ำไปอุดแล้วก็ต้องทำการซ่อมแซมรูรั่วให้ได้นะครับถึงจะทำการฉีดได้เพราะว่าถ้าเราเอารูรั่วตรงนี้ไม่อยู่นะครับก็ ทำไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันจะทะลักออกมาเยอะแล้วน้ำตัวนี้ไหลแรงมากทะลักแรงมากเดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการอุดรอยรั่วและขั้นตอนการทำกันดีกว่าครับ
เป็นแหล่งสูบน้ำดิบ อันดับที่2ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งที่สีโท ที่จ่ายน้ำ
จ่ายน้ำมาร่วม
ประมาณ จ่ายน้ำประมาณ 60% ตรงนี้ก็ 40% ของจังหวัดครับตัวนี้เป็นโรงผลิตที่รองลงมาแต่ว่าก็มีความสำคัญเพราะว่า ถ้าตรงนี้มีปัญหา ประมาณ 40% ของจังหวัดจะไม่มีน้ำใช้นะครับก็คือเราไม่สามารถผลิตน้ำได้แหละสุดท้ายแล้วก็ ต้องอาศัยการฉีดโฟมนะครับเพราะว่า เราประเมินแล้วว่าการซ่อมด้วยการเชื่อม ปะ รอยรั่ว ด้วยวิธีอื่นๆน่ะไม่สู้เท่ากับโฟมนะครับเพราะว่า เชื่อมด้วยไฟฟ้าเนี่ยน้ำมันเข้าตลอดไม่รู้จะเชื่อมยังไงนะครับเพราะว่าน้ำมันฉีดเข้ามาตลอดมันไม่สามารถทำให้น้ำแห้งได้ มันไม่สามารถยกแพตัวนี้ขึ้นมาซ่อมบนบกได้นะครับพูดง่ายๆนะเพราะว่าในแพน่ะมันไม่ใช่แค่แพมันมีทั้งเครื่องมันมีทั้งตู้ไฟทั้งเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำอะไรเยอะแยะ มันเอาขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดหรือวิธีการที่เหมาะสมกับมันที่สุดก็คือการฉีดโฟมนั่นแหละครับ ครับ
ส่วนขั้นตอนการทำงานนะครับ อันดับแรกของเราก็คือสำรวจทุ่นแล้วในทุ่นมีเศษขยะเยอะ แล้วก็เป็นสนิมเยอะนั่นเอง เราก็ต้องให้คนของเรานะครับทำการไปเก็บเศษขยะแล้วก็ขูดเศษสนิมออกให้หมดแล้วทำความสะอาดให้สะอาดมากที่สุดนั่นเองให้เอี่ยมมากที่สุด แล้วถึงทำการฉีดเคลือบพื้นผิวนะครับ แล้วก็ทำการฉีดโฟมจนเต็มทีละทุ่นทีละทุ่นนะครับไล่ไปจนถึง4ทุ่นนั่นเองครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราฉีดจนเต็มพื้นที่เลยครับ ข้างหน้าอาจจะตะปุ่มตะป่ำนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีผลเสียกับทุ่นหรือว่าการทำงานแต่อย่างใดนะลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดต่อฉีดโฟมทุ่นสูบน้ำหรือว่ามีปัญหาทุ่นรั่วทุ่นจม หรือว่าทุ่นผุพังนะครับ ก็สามารถติดต่อทีมงานและบริษัทของเราได้นะครับ ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดแล้วก็ TikTok นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ ไม่ว่าจะเป็นค่าดำเนินการหรือว่าประเมินหน้างานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานของบริษัทเรานะครับ Combination Group แล้วผมนนธวัชเตชะนมเศรษฐ์นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ